สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เรามี RollsRoyceGhost ครับคันนี้มาทำอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวตามไปชมเลยครับ สักครู่เดียว ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับภายในรถ RollsRoyceGhost ครับ คันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งเป็น tuner ทีวีดิจิตอลครับ เข้าไปที่จอหัวหมอนด้านหลังครับ ภาพออกสองจอครับ ซ้ายขวาครับ
มาน่ารักมากเลยอ่ะมา
ชัดแจ๋วครับ
นี่
tuner เป็นของ Asuka ครับ
ติดตามกันได้นะคะที่เพจคุณยายแกะกล่องนะคะ
ทำความไวสูงทะลุ หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
เพื่อนคุณอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
เพื่อนดิฉันอายุ เก้าสิบสามปีค่ะน่ารักมากเลยขอให้แข็งแรง
และยังมีแถมรีโมทมาอีกตัวหนึ่งครับใช้ในการปรับเปลี่ยนเลือกช่องครับ นี่ครับ สะดวกสบายครับสำหรับท่านผู้บริหารด้านหลังใช้ครับ
มันไม่ซอกซอนคอมันก็จะซับในร่องได้ไม่หมด
โอ้
มันก็ต้องคอยก้มไปเก็บงาน แต่อันเนี้ย
และนอกจากนี้นะครับยังรองรับการเล่นไฟล์วิดีโอครับท่านสามารถโหลดยู
ยืนถูไปเลยจ้ะ สวยสวย
เอส บี หรือฮาร์ดดิสก์นะครับ
สวยสวยๆถูไปเลยถูไปเล
มาดูผ่านจอตัวนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับ
ย
อ่ะคาปงคาแป้งพื้นไม้ปาเก้ลามินงลามิเนตใช้ได้หมดคือถ้าเป็นพวกลามิเนตปาเก้อะ
สักครู่เดียว ครับมาชมไฟล์เพลงไฟล์หนังกันครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ครับติดตั้งซ่อนในเกครับ ท่านก็สามารถโหลดหนังมาดูผ่านจอตัวหนังได้เลยครับ ไปยังไฟเพลงไฟหนังครับ ไฟเพลงไฟหนังครับ รองรับไฟ เอ็ม เค วี ไฟ High Def ต่างๆครับ ภาพชัดแจ๋วครับ โอ้โห กระหึ่มมันอยู่โรงหนังครับ ลงตัวครับกับความบันเทิงสูงสุดในรถ RollsRoyceGhost คันนี้ครับ ท่านที่สนใจการติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ